ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างไทยลือโลก สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเดินทางเที่ยว Thailand ครับ วันนี้จะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดลำปาง รวบรวมมาไว้ 6 จุดเช็คอิน จะมีที่ไหนบ้างพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางเราครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ วัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปาง ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง นับเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ภายในวัดร่มรื่นมีรถม้าไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว ขี่เที่ยวชมเมืองอีกด้วย ผาหอบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ผาหอบเดิมเป็นผาที่ติดกัน ชาวบ้านสมัยก่อนใช้ไม้พาดทำสะพานข้ามไปมาได้ แต่ตอนนี้ถูกแยกออกจากกัน เพราะถูกน้ำเซาะทำให้เกิดช่องระหว่างเขาทั้งสองลูก เกิดเป็นแอ่งน้ำสีมรกต นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้และดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่สวยงามนับเป็นอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดลำปาง ถนนคนเดินกาดกองต้า เป็นตลาดจีนตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ริมแม่น้ำวังและติดกับสะพานรัชดาภิเษก บริเวณตลาดทอดยาวตามถนนกว่า 1 กิโลเมตร เปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีของกินเสื้อผ้าพื้นเมืองสวยๆมากมาย ราคาย่อมเยาอีกด้วย วัดพระธาตุดอยพระฌาน ตั้งอยู่อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นวัดตกแต่งได้อย่างสวยงามลงตัว ตั้งอยู่บนภูเขาสูง บริเวณวัดเงียบสงบอากาศดี ตลอดทั้งวันหากมายามเช้า จะเห็นวิวอำเภอแม่ทะและทะเลหมอกอันงดงามอีกด้วย โรงไฟฟ้าแม่เมาะ ตั้งอยู่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากถ่านหินลิกไนต์หนึ่งเดียวในจังหวัดลำปาง ภายในบริเวณพื้นที่ครอบคลุมหลายร้อยไร่ มีจุดชมวิวสวยๆมากมาย หากใครมาลำปางก็อย่าลืมแวะเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆกันด้วยนะครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ตั้งอยู่อำเภอแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง ภายในอุทยานมีหลายสถานที่ท่องเที่ยว จุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือ บ่อน้ำพุร้อน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอุณหภูมิสูงถึง 75 องศา นักท่องเที่ยวนิยมนำไข่มาต้มใช้เวลา 10-15 นาที ไข่ก็จะสุกพร้อมทาน หากใครผ่านมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันนะครับ ในสถานที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ มีหลายๆ จุด ถ่ายรูปจุดเช็คอิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแจ้ซ้อน และจุดชมวิวอีกหลายๆที่ นับได้ว่ามาที่เดียวเที่ยวจุใจกันไปเลยครับ จังหวัดลำปาง จัดอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งแบ่งออกเป็น 13 อำเภอด้วยกันดังนี้ อำเภอเมือง อำเภอเกาะคา อำเภอห้างฉัตร อำเภอแม่ทะ อำเภอเสริมงาม อำเภอแม่เมาะ อำเภอแจ้ห่ม อำเภอสบปราบ อำเภอเมืองปราณ อำเภองาว อำเภอเถิน อำเภอวังเหนือ และอำเภอแม่พริก